โอ้โห เสียงใช่เลยปะ โอ้โอ้โอ้ ขอถอนคำพูดขอถอนคำพูด อยู่ดีอยู่ดีโอ้ย ที่คุณกำลังอยู่กับเกมผีที่ชื่อว่า The Ghost กับผมนายหัวโล้นกับไอ้หนุ่มอะไรวะ ไอ้ผมทองดิ
หนุ่มหมอยทอง
<laughs> หนุ่มหัวทองมาวันนี้คือจริงๆกลับมาชวนเล่นไอเดนแต่คนก็นั่นแหละครับ
โรงเรียนเหรอ
เฮ้ยโรงเรียนเหรอเฮ้ยผมจำไม่ได้แล้วมันเล่นไงวะ โอ้ โอ้
เดี๋ยว
โอ้
เรามาสองไม่ใช่เหรอ
<laughs> มัธยมด้วยพี่ไม่ทราบวันโอ้โหจะไปดู
มัธยมไม่ทราบวันที่ ก็ไม่เห็นมีอะไรแล้วคุณอ้วน
ใช่เหรอครับ เออเออเด็ดเด็ดเด็ดอ๋อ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 เด็ด
ท่องตาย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 
เอาเด็ดเด็ดผมเด็ดผม ไอ้ผมหวาไม่หยุดเลยพี่
ท่องตาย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกดิออกดิเน็ตเฮ้ย พี่ผมดิ เอาใครมีประตูดิ นี่ มันประตู พี่ มันมา คุณคิดว่าคุณจะทำอะไรกับผมไม่ได้คือ เดี๋ยว โอเคมาพี่
นะ
ผมรู้ว่าพี่เคยเล่นแบบนี้นะ
ไม่เคย
แล้วผมก็ไม่เคยผมเล่นแต่โรงพยาบาล ใครโดนใครโดน เออ
โอ้ย
คุณ
ไปฉายไม่ใช่กระพริบจังเลย
ชิบะคุณชิบะคุณจิคุณกจิคุณทิ้งผมไม่ได้คุณอย่าทิ้งผม
โอ้ยจะตบเอ้ยโผล่มาจากความมืด
โอเค ห้องนี้มันไม่มีอะไร เขาให้เราทำอะไรอ่ะ สำรวจพื้นที่
ไม่เห็นเราสำรวจพื้นที่
รู้เลยมันสำรวจพื้นที่ให้สำรวจอะไรผมถามแค่เนี้ยเอาเลยนี่กุญแจอะไรอ่ะ
ฮะ
กุญแจอะไรอ่ะเปิดประตูห้องที่ล็อกไว้
ไหน
คุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหนบอกผมมา คุณหายไปไหนคุณ Shiba Kenji
อยู่ที่เดิม
โอเคผมตกใจหมดเลย ผมว่าคุณทิ้งผมไปละ
ดีนะที่ฉันเอาหัวทองหมอยทองมา
โอเค
เลยจะได้เอง
โอเคผมเลือกห้องนี้ก่อนเลยไว้หลบ
ผมเลิกขี้เลยได้ไหม
เฮ้ย
โอเคเดี๋ยวบอกว่าเราจะต้องขึ้นไปชั้นสอง
เฮ้ย เฮ้ยคุณแน่ใจว่าคุณแบบ คือคุณพี่คุณแน่ใจครับคุณ Shiba Kenji
ไม่ทราบถึงคุณอ้วนจุ้ย
คุณเริ่มว่าผมอ้วนได้ไหมผมแก
ตัวละครคุณอ้วนอ่ะ
ผมก็ใจตัวละครผมอ้วนจะขวางบันไดทำไม
โอเค
นี่อะไร เออบรรยากาศนี่แบบ เอ้ยบรรยากาศนี่แบบ
บรรยากาศเกมนี้ได้อะ
มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ แต่ผมมีกุญแจไว้ไขห้องอะไรก็ไม่รู้ ไอ้นี้รู้สึกเป็นห้องสมุด
โอ้
ห้องสมุด
เสียงไม้ลั่น
ห้องสมุดว่ะ เอาเรื่องห้องสมุด โอเค เหมือนมันอยู่ใกล้ๆเปิดได้ไหมอ่ะเปิดไม่ได้หรอ
ตอนนี้เปิดไม่ได้
ออกจากเกมหมดเวลาแล้ว
เราจะเกมหมดเวลาแล้ว
เฮ้ยเอาจาก
อะไรนะ
ใครออกจากเกมเป็นคนหนึ่งตอนนี้เราเหลือ4 คนแล้วประเด็นอ่ะ
สี่
ดีไม่ดี4 คนนี้ใครสักคนที่ต้องโดนผีอ่ะ คุณคิดเหมือนผมปะ หรือว่าผมคิดไปเอง
อะไร
ทำไมผมรู้สึกผมได้ยินเสียงอะไรเมื่อกี้ เอาคุณออกเนาะ หรืออาจจะเป็นพลังงานบางอย่างที่อาจจะเป็นไปได้เลยครับ
โอ้ยชั้นบนต่อครับ
เอากลับมาแล้วคนหนึ่ง คุณคิดว่าชั้นบนมันมีอะไรอ่ะ
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้หรอ คืออะไรอ่ะ ไอ้ผีมันอยู่ไหนผมถามแค่เนี้ย โอ้ อะไรอ่ะ อะไรของคุณพี่เนี่ย
ลองดูแผนที่สิ
แผนที่มันก็เท่าเดิมนะ
ลองกดขึ้นให้เป็นสองสิ
กดขึ้นให้เป็น2ก็ ประมาณนี้เหรอห้อง แต่ห้องนี้ไม่เปิดไม่ได้คือผมมีกุญแจคืออะไรอ่ะ ทิ้งได้ไหมเนี่ย
ไม่ต้องไปอีกทางหนึ่งทั้งนั้น
ทิ้งกุญแจ จะมีใครเห็นไหม
ผมรับมีด
โอ้ไม่มีใครเห็นเลย เก็บกุญแจก่อน มา เฮ้ยเขาไปไหนกันหมดแล้ว เฮ้ยเขาไปไหนกันหมดอ่ะ ก็อยู่ห้องที่กันหมดหรอ
ข้าพเจ้าต้องหาทุกคนมากกว่า ไปไหนกันหมดแล้ว
นี่อยู่ตรงนี้แต่ผมคิดว่าผีน่าจะอยู่ชั้นหนึ่งมั้ง หรือเปล่า เออทำไมไฟกระพริบเหรอ คุณ
ได้เสียงคุณเลยกันนี่
ผมได้ยินเหมือนกันแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไร
Hello.
โอ้โห
โอ้โหกำแพงมีรูด้วยมึง ตายยังไม่เคยไม่บอกกูพวกมึง
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ คุณจิบะคุณไปไหน คุณจิบะ
โอ้โห อยู่ชั้นบน
เฮ้ยไม่อยู่หน้าห้องผมอ่ะเหมือนเดิมอ่ะ
มึงอยู่ไหน ออกมาเลย
ก็ไม่ทำอะไรตรงนั้น
พวกเราหันหลังดูสิ
อันหลังเหรอเอาปั๊บ
เดินมาเลยจุ้ยเดินมาเลยกูมองอยู่กูมองอยู่
คุณหลอกผมไว้ตายใช่ไหมคุณบอกผมมา
ยืนใกล้ขนาดนี้เลยอะ
อ่ะ คุณกล้าเสี่ยงผมก็กล้าเสี่ยง เอาอุ้ย
บอกเลย
เอาเรื่องว่ะ
กูบอกเลยถ้าทั้งหมดอะหันหลังดูชิบหายแค่นั้นแหละ
มาอยู่ที่เดิม แต่
เราหันหลังกันหมดทุกตัวสิ
เออใช่เลยใช่เลยมันคือ
หันหลัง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 
คุณคิดเหมือนผมใช่ไหม คุณคิดเหมือนผมใช่ไหม
มึงอยู่ได้ขนาดนี้หันหลัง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 
เฮ้ยมันไม่ใช่ A A E I O U ใช่ไหม คุณคิดว่ามันมาไหม
หันหลัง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 
อ่ะ A E I O U เฮ้ย วิ คุณจิบะครับคุณพี่จิบะคุณแน่ใจเหรอครับมัน ผมว่ามันเริ่มอาการที่แบบ รู้สึกว่า
ก็มองมันสิ มองมันสิไม่มีใครมองมันมันก็ขยับสิ
สำรวจพื้นที่
เฮ้ย แต่มามองหน้า
เฮ้ย เอา เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เอ้า เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นครับโอ้เกิดอะไรขึ้นครับคุณพี่
go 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 go
โอเค รู้สึกแบบ ผมจำไม่ได้ว่าแบบมันอะไรวะ
ถึง นี่นะครับเรามาฟังเรื่องเล่าของที่นี่กันนะ
ครับ
เขาบอกว่าที่นี่มีนางพยาบาลถูกฆาตกรรม
ครับ แล้วไงต่อ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับแล้วไงต่อ
แล้วคราวนี้วิญญาณของนางเป็นวิญญาณเฮี้ยน
แล้วก็
เห็นแถมว่า รูปร่างของผีเนี่ยดูเซ็กซี่ด้วยแหละ
เออเซ็กซี่อันนี้คุณมาแนวไหนครับ
แนวสยองขวัญบวกติดฮาฮะ
โอเคผมเข้าใจแล้วครับ
ถ้าผมเจอแล้วก็ผมจะขอแต่งงานเลย
เดี๋ยว คุณจะทำแบบนี้กันไม่ได้
ไม่ได้สิสัตว์
เอ้ยไปไหนกับหมดแล้ววะ
แค่มา
เอ้ยไปไหนกับ
กูวิ่งหนีแล้วมั้ง
เฮ้ยคุณชิบะคุณหายกับผมแค่แป๊บเดียวคุณหายไปแล้ว
เดี๋ยวเดินมาสำรวจห้องแป๊บเดียวหายกันหมดตี้เลยวะ
ดี
อ๋อ
มันสำรวจห้องไงมันเลยต้องแยกย้ายกัน
โหแบบโรงพยาบาลใหญ่
ค่าปิงสูง <laughs> ไอ้นี่มันออกจากเกมค่าปิงสูง
อ๋อเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าเรื่องจริงกันนะครับเห็นเขาบอกว่าโรงพยาบาลเนี่ยถูกโจรปล้นเว้ย
อ๋อถูกโจรปล้นเนื่องจากเพราะว่า เดี๋ยวปล้นอะไรก่อน
ฮะ
ปล้นอะไรก่อนครับ
ไม่ใช่ปล้นสิเขาเรียกว่า ได้หนีตำรวจเข้ามาในโรงพยาบาล
ผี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 อยู่นะอยู่หน้าห้องเมื่อกี้ ผีอยู่หน้าห้องเมื่อกี้
ก็ได้
เฮ้ยจะ
โจรพวกโจรอ่ะมันมีโจรหลายคนเลยมึง
แล้วไงต่อ
ได้ หนีเข้ามาในโรงพยาบาลหนีจากการจับกุมของตำรวจใช่ป่ะ
ฮะ
และคราวนี้อ่ะ พวกมันก็ได้จับพยาบาลอ่ะ และหมอหลายๆคนเป็นตัวประกันและคราวนี้ ก็เกิดการยิงขึ้นนะครับเปิดประตู
ปิดประตู
และคราวนี้พวกก็ได้เกิดการยิงขึ้นเว้ยจนลูกกระสุนน่ะพัดไปโดนกับพวกพยาบาลและหมอเว้ย
ใช่แต่พี่คิด
มันทำให้เสียชีวิตและหลังจากเหตุการณ์นั้นนะมึงโรงพยาบาลนี้ก็เริ่มเฮี้ยนเข้าไปอ่ะ
ว่า เขียนด้วยว่า
เฮี้ยนหนักเฮี้ยนหนักจนกระทั่งปิดจนร้างอ่ะมึง
ผมขอตัดบทนะครับคือคุณคิดว่าผีไปยังครับ ผมอยู่ซ้ายให้นะครับ โอเคไปแล้วไปเถอะเมื่อกี้ผีอยู่แถวนี้ผมเลยรีบเข้าห้อง แต่ผมไม่รู้ว่าผีไปทางไหน ผมไม่สามารถ
ก็ตามนั่นแหละครับ
คุณ
ได้ยินเสียงอ่ะ
รู้ ผมรู้แต่ผีมันอยู่ทางไหนกวน ดีไม่ดีตายสองคนนี่ไม่เอานะ เสียงใช่เลยปะ เอาเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คุณไม่ได้ยินเสียงเหรอ
ผมได้ยินเสียงแต่ตัวมันไม่รู้อยู่ไหน
เสียงไม่ใช่เสียงผี
ไปลงด้านล่างกันไหม
เสียงคนกรีดร้องเมื่อกี้อ่ะ
ใช่แต่ผม คิดถูกคิดดีวะ
มึงไม่ใช่กูไม่ได้หมายถึงผีกูหมายถึงกูเลย
ผมได้ยินแต่
เออไอ้ที่เริ่มถามไปมึง
ผมได้ยินแต่ตัวไม่รู้
กูเจอว่ากูโดนอะไรถึงตาย
โอเคอันนี้สุเป็นห้องเก็บศพนะครับเป็นศพของ
กูเข้าอยู่ข้างในไปได้ปะ
อย่าเลยเรา
จูกูได้ยินเสียง
คุณอาจจะคิดเองก็ได้นะครับ ผีมันไม่มีทางมาลงได้นะครับผมคุณอาจจะคิดไปเองก็ได้นะครับคุณชิบะ
เออกูไม่ขึ้นไปแล้วกูอยู่ห้องดับจิตนี่แหละเออ
<laughs> คุณจะอยู่ห้องดับจิตจำไม่ได้นะพี่ คือเราควรต้องไปซ่อมรถตู้ก่อน <laughs> ไม่รู้ห้องอะไรอ่ะ เฮ้ยมีกล่องด้วย อ๋อ กล่องสำหรับ เอา บักกันตายเหรอพี่
นี่กูแค่แตะกล่องมึงตายเลยเหรอวะ
ไม่เกี่ยววะ
ไปเจ๊
คิดจะไปจริงดิ ไอประตูนี่ก็ปิดเอีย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 ดโอ้โหวิ่ง
มึงเห็นจุดขาวๆพวกนั้นปะนั่นแหละคนเว้ย เออ เอ้ยไอ้หน้าจืด
มันหลับไหมวะ
มันมีคนล้มอยู่อะเจ๊ไปตรงวงขาวๆหัวไป
เฮ้ย
อ๋อ
โอ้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  ไปเอาล้อรถไหม
แต่รอรถหาไปเอาสิ
นั่นที่มันมาร์กอะ
ว่าไม่ใช่ล้อรถเว้ย
อะไรวะ
กุญแจ
กุญแจห้องสีแดง ทำไมประตูมันเปิดเองวะ ผีมาผีมาปิดประตูปิดประตูปิดประตู อะไรวะกุญแจห้องสีน้ำเงิน เฮ้ยกุญแจห้องสีเขียวดิ
หากุญแจสีเขียว ซ่อมรถตู้
ใช่ไง ตู้สีเขียว บอกที่ผีมันไปยัง
กูไม่เห็นเลยมึง
แต่มันอยู่หน้าคุณนะเมื่อกี้
หน้ากูเลยเหรอ
ใช่แต่มันหายไปไหนไม่รู้
อีกไม่นานก็เหลือแค่มึงแหละ
เฮ้ย คิดเหรอคิดว่าเหลือแค่ผมเหรออาจจะเหลือพี่คนเดียวก็ได้หรือผมอาจจะไปก่อน
เอามา
คุณคิดว่าไม่กล้าออกประตูจริงดิ เชื่อเหอะผีมันคือ AI โง่ มันแค่ไว้หลอกหลอนพวกเราเว้ย
นี่เหรอ
แค่บอกปะ ผีมันก็แค่ AI โง่ๆไปไปหา
ไอ้จุน้อง
กูถอนคำพูดขอถอนคำพูดขอถอนคำพูด อยู่ดูดิอยู่ดิโอ้ย จุ๊บเลยเหรอ
จำเป็นต้องมี ไอ้เหี้ยการชุบหมด
ใช่มันจุ๊บได้ครั้งเดียว
ตลกมากมั้งไอ้เวร
ตลกมากเลย ไปซ่อมรถตู้ดิ
ของไม้เนี่ยนะโอ้ย
เอา